คลิปนี้จะพามาดูเฟดกางเกงยีนที่ PIGER WORKS Store สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวกันครับผมที่เห็นอยู่ก็จะมี สาม ตัวตั้งอยู่เด่นๆแบบนี้เลยครับ อย่างตัวแรกก็จะมีรหัส ยี่สิบเอ็ด บี เอส ยู ครับผม ยี่สิบเอ็ด ออนที่เป็นผ้าหนาเหมาะกับการปั้นเฟดแบบ High Contrast คมชัดครับ แล้วก็ยังมี texture ที่ใช้การปั่นเส้นด้ายแบบ slubby ครับ หรือว่าการปั่นเส้นด้ายที่ไม่สม่ำเสมอกัน แล้วก็โครงสร้างการทอแบบ broken twill ครับซึ่งทำให้ผ้าเนี่ยมี texture ที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามครับนอกจากเฟดที่มีความคมชัดครับผม ส่วนตัวที่ สอง ก็จะเป็นผ้ารหัส ยี่สิบสาม เอ็ม ดี ครับ ยี่สิบสาม ออน Mother ก็จะเป็นผ้าน้ำหนัก ยี่สิบสาม ออนที่มีจุดเด่นอยู่ที่ด้ายพุ่งด้านในครับที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลโคลนนั่นเองครับซึ่งทำให้เฟดเนี่ยนอกจากมีความคมชัดสวยงามมิติเฉดสี indigo เนี่ยที่มีความฉ่ำลึกครับก็ยังมีติดเฉดสีสนิมเล็กน้อยครับจากด้ายพุ่งที่เป็นสีน้ำตาลออกแนวเซอร์ๆครับผมส่วนตัวที่ สาม ครับผมขวัญใจสายปั้นเฟดกับผ้ารหัส ยี่สิบ เอ็ม เอฟ ครับ ยี่สิบ ออน Master of Fade รุ่นนี้ก็เป็นผ้าที่ออกแบบมาสำหรับการปั้นเฟดครับด้วยรอยเฟดที่มีความคมชัด มิติสีที่มีความฉ่ำลึกครับผมสวยงามมากๆครับและนอกจาก สาม ตัวนี้ครับเราก็ยังมีเฟดอีกหลากหลายผ้าให้เพื่อนๆได้เลือกชมเลือกดูกันนะครับผมอย่าง สอง ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นผ้าในกลุ่ม slubby ครับก็จะมี สิบแปด จี วี ครับผมแล้วก็ สิบแปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่เป็นผ้าในกลุ่ม slubby ทั้งคู่ครับหรือว่าจะมีอย่าง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ สอง ครับที่เป็นผ้าในสไตล์สายวินเทจการปั้นเฟดในสไตล์แบบใส่เยอะซักเยอะสายวินเทจเราก็มีให้เพื่อนๆได้ชมเช่นกันครับผมก็นอกจากกางเกงยีน PIGER WORKS ครับที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกรุ่นตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด ออนแล้วครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านเข้ามาเยี่ยมชมกางเกงยีนของ PIGER WORKS หรือว่าเยี่ยมชมตัวอย่างเฟดของเราได้ที่ PIGER WORKS Store สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวครับผม